ไปดูการพัฒนาบุคลากรด้านการศึกษานะครับ โดยสปต.พัฒนาศักยภาพผู้ศึกษาครู และบุคลากรทางการศึกษา บูรณาการการจัดการศึกษาแก่เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษครับ นายนิพนธ์ชายใหญ่ผู้ช่วยเลขาธิการสปต.ครับ เปิดโครงการอบรมพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวม กิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขับเคลื่อนการจัดเรียนรวม โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่เข้าร่วม
สำหรับโครงการอบรมพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวมกิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นการจัดการศึกษาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในจังหวัด สร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือโรงเรียนในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลาจำนวน สิบสอง โรงเรียน และโรงเรียนในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งจำนวน หนึ่งร้อยสิบ โรงเรียน เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์บทบาทผู้บริหารในการจัดการศึกษาเรียนรวม และการจัดระบบการเรียนรวมที่มีคุณภาพ
นอกจากนี้ยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการและให้โอกาสการเข้าถึงบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม พัฒนาระบบบริหารจัดการองค์กร โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน รวมทั้งพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของคนพิการให้มีศักยภาพต่อไปครับ